อัปเดตรถเข้าใหม่ประจำ Regent Home Car ครับ วันนี้มาอยู่กับนี่เลยคุณผู้ชมครับ Fortuner นะฮะเป็นตัว 2.4 ตัว V นะครับโมเดลเป็นโมเดลปี 2020 ครับ ตรงกระจังหน้าขนาดใหญ่นะฮะเป็นสีดำ Black High Gloss นะฮะดูโครงสร้างก่อนครับ mark ต่างๆ spot ต่างๆนะสวยคมเดิมนะครับพรมสั่งตัดลาย diamond cut ครับรอบคันสวยๆนะครับนะด้านบนคุณผู้ชมครับจะมีในส่วนของราว rack หลังคามาให้นะเป็นเดิมโรงงานเลยสี silver นะครับนะเพราะว่าคันนี้เครื่องเสียงดีมากนะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังด้วยนะครับเดิมๆเลยเดิมสนิททุกจุดอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำ Regent Home Car ครับวันนี้มาอยู่กับนี่เลยคุณผู้ชมครับ Fortuner นะฮะเป็นตัว 2.4 ตัว V นะครับโมเดลเป็นโมเดลปี 2020 ครับก่อนดูคลิปเต็มผู้ชมครับรบกวนนิดนึงนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ไปด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับมาชมผู้ชมครับมาดูความนะครับสวยงามของไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับต้องบอกว่าระบบไฟจัดเต็มผู้ชมครับนะไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็น bi-LED เรียบร้อยนะครับนะไฟสูงไฟต่ำนะครับอยู่ในโคมเดียวกันนะครับขยับมาทางด้านล่างผู้ชมครับจะเจอกับนะฮะไฟ fog lamp แบบนี้นะฮะสวยๆเลยส่วนด้านล่างครับจะเป็นไฟ daytime พร้อมกับเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับซึ่งให้ความสวยงามขยับมาทางตรงกลางผู้ชมครับตรงกระจังหน้าขนาดใหญ่นะฮะเป็นสีดำ Black High Gloss นะครับแต่อยากให้ดูความเงาคุณผู้ชมครับคันนี้เพิ่งเข้ามาจริงๆนะผมแค่ยังไม่ได้ล้างเลยแค่เช็ดๆนิดหน่อยหน่อยเองก็มาถ่ายคลิปเลยนะครับสวยงามมากนะฮะ โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่นะครับสีสวยคุณผู้ชมครับสีดำสีดำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะดูแลยากเนาะจะมีขนแมวขึ้นอันนี้มีขนแมวเล็กน้อยครับเดี๋ยวเก็บงานให้ไม่ต้องกังวลนะครับเพิ่งเข้ามาอ่ะขยับมาทางด้านข้างคุณผู้ชมครับแม็ก 18 คุณผู้ชมนะครับเป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับสีเนี่ยเป็นสี silver นะครับเป็นสีเงินเงินเงินเลยนะครับอยากให้ดูหน่อยสภาพนะครับสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมครับนะฮะไม่ค่อยมีรอยเบียดฟุตบาทนะอันนี้สวยเลยคุณผู้ชมนะครับส่วนของด้านยางเนี่ยเป็นยางปี 23 คุณผู้ชมนะฮะแต่ดอกยางเนี่ยสะพานยางต่างๆเนี่ยยังดูลึกอยู่นะครับขยับมาทางด้านบนคุณผู้ชมไฟเลี้ยวเนี่ยตรงกระจกมองข้างมีให้นะครับพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะ สี บางเดิมนะครับมือเปิดเป็น smart keyless นะครับสองฝั่งเลยนะครับสีโครเมียม นะฮะด้านบนมีกันสาดตรงรุ่น Fortuner มาให้เลยนะครับอุ้ยสวยเลยนะฮะดูโครงสร้างกันคุณผู้ชมครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับข้างในในแอร์ยังเย็นๆอยู่เลยนะครับนะดูโครงสร้างหน่อยซิเป็นยังไงคุณผู้ชม ใหม่ไม่ใหม่ดูเอาแล้วกันคุณผู้ชมดึงไม่ออกเลยนะฮะดูโครงสร้างก่อนครับ mark ต่างๆ spot ต่างๆนะสวยคมเดิมนะครับในกล้องเห็นชัดไหมเอ่ยไม่แน่ใจนะฮะนะอ่ะประมาณนี้สวยงามนะครับขยับมานะครับผมตรงบริเวณน็อตด้านในก็เดิมนะครับน็อตด้านในเดิมสีสวยเลยอ่ะส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับนะก็คือตรงนี้คืออันนี้เป็นเสน่ห์ของ Fortuner ลายนี้เลยนะของโฉมนี้นะครับสังเกตตรงคิ้วโครเมียมตั้งแต่ด้านหน้านะพาดมานี่จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้จะมีตวัดขึ้นเล็กน้อยนะครับนะสวยงามนะครับนะดูห้องแถว2กันหน่อยคุณผู้ชมครับคันนี้ย้ำอีกทีนะเพิ่งเข้ามาคุณผู้ชมนะสวยๆเลยนะครับนี่ตะเข็บคุณผู้ชมครับ ตะเข็บงามๆเลยนะฮะช่วงล่างดูนิดนึงคุณผู้ชมนะฮะช่วงล่างเดิมนะครับยางปี23เช่นเดียวกันสะพานยางลึกๆนะสภาพแม็กคุณผู้ชมดูนะครับแม็กคุณผู้ชมครับไม่มีริ้วรอยเลยนะนี่ที่ผมไม่ล้างมาให้ดูเพราะว่าอะไรจะได้เห็นสภาพแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะอ่ะไปทางด้านหลังกันนะครับย้ำก่อนนะครับรถเข้าใหม่นะใครอยากได้ราคาพิเศษแน่นอนเรามีให้นะครับนะอยากดูตัวจริงครับติดต่อได้ที่ Regent Home Car ครับโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครครับราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับเปิดทำงานทุกวันตั้งแต่ 8:30 ถึง 5:30 นะครับนะอ่ะด้านหลังคุณผู้ชมครับมี park sensor มาให้4ตำแหน่ง นะครับพร้อมกล้องส่องถอยระบบไฟนะครับผมไฟเบรกไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น LED อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนไฟถอยนี่เป็นหลอดไฟธรรมดาอยู่นะครับสปอยเลอร์ด้านบนมีมาให้เรียบร้อยเสาอากาศเป็น shark fin นะครับไฟเบรกที่3มีมาให้ไฟไฟฟ้าเปิดได้ผ่านสวิตช์นะครับผมผ่านด้านในแล้วก็ผ่านรีโมทเนาะแต่ยังเราไม่รองรับในส่วนของ kick sensor นะครับแจ้งไว้ก่อนนะเพราะเป็นตัวของตัว V นะครับ อ่ะมาดูก่อนเลยนะครับผมนะเบื้องต้นนะครับนะ พรมสั่งตัดลาย diamond cut ครับรอบคัน สวยๆนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตผู้ชมครับนี่อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับอยู่ครบๆเลยนะ นะฮะ นี่อึ๊บ อุปกรณ์ต่างๆนะครับอยู่ครบนะฮะในการดูแลเรื่องยางนะครับในส่วนของเบาะแถว3นะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้งานเนี่ยเราก็จะพับแบบนี้ใช่ไหมทำให้เราเก็บของได้จุใจนะครับนะหรือถ้าเกิดเดินทางไกลครับไปทางครอบครัวคุณผู้ชมครับปรับเบาะลงมาได้เลยนะครับดึงสลักลงมานะครับผมกดลงไป เบาๆแบบนี้นะครับสองฝั่งเลยนะครับนี่ ปึ๊บนะครับผมยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา สวยๆผู้ชมครับนี่มันสามารถปรับต่างๆได้แบบว่าครอบคลุมมากเลยซึ่งแถว3นี่กว้างเลยผมนั่งให้ดูด้วยนะครับนะโช้คไฟฟ้าผู้ชมครับเดิมๆนะฮะน็อตต่างๆคมกลมสวยนะครับแล้วก็ฝาท้ายอาการประจำรุ่นของ Fortuner นะหลายๆ gen เลยนะครับคือจะมีโช้คไฟฟ้าด้านหลังเนี่ยจะอ่อนแรงก็คือแบบว่ามันจะเสื่อมสมรรถภาพไวเพราะว่าฝาท้ายเขาหนักแต่อันนี้มีการดูแลอย่างดีนะครับเพิ่มดูปิดปุ๊บนะไม่มีการงอแงเลยผู้ชมครับ ลงแบบนิ่มๆเลยไม่มีเสียงอีอาร์ตนะครับสวยงาม อ่ะส่วนถัดไปกันต่อนะครับนะคือทางด้านขวามือนะครับ สีสวย นะฮะแม็ก18นะครับผมดูฝั่งนี้ที่แม็กสวยไหมวิ่งงามเลยนะครับนะช่วงล่างเดิมนะครับนะอ่ะดูตะเข็บกันคุณผู้ชมตะเข็บดึงมานะครับนะ ตะเข็บสวยๆผู้ชมครับ body เดิมนะครับไม่เคยมีการโดนมานะครับนะอุ้ยสวยงามเลยคันนี้นะราคายังไม่มานะครับนะถ้าคุณผู้ชมไหนราคาพิเศษผมมีให้นะครับนะอ่ะด้านบนคุณผู้ชมครับจะมีในส่วนของราว rack หลังคามาให้นะเป็นเดิมโรงงานเลยสี silver นะครับนะพร้อมกับบันไดข้างคุณผู้ชมครับเป็นสีดำตัดกับสี silver ด้วยเช่นเดียวกันนะเพื่อรับกับความที่รถเป็นตัวสีดำใช่ไหมมันจะมีความแบบว่าสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะสภาพคือสวยๆเลยนะครับไปดูส่วนต่อไปกันนะครับผมบานหน้านะฮะ บานหน้าเนี่ยดูเป็นอาร์คข้างบนก่อนเลยอันดับแรกนะครับนี่มันดึงยากมากๆเลยคุณผู้ชมอึ๊บ เม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ครบ คุณผู้ชมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับอยู่ครบๆเลยคุณผู้ชมครับนี่ นะฮะไม่มีสีเปื้อนนะครับน็อตต่างๆอยู่ครบไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเดี๋ยวไปดูหัวใจหลักกันคุณผู้ชมครับว่าห้องเครื่องเป็นประมาณไหนนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม 2.4 ลิตรนะครับผมให้แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะถือว่าแรงบิดนี่เอาเรื่องเลยคุณผู้ชมนะครับกับ body ขนาดนี้นะเป็นตัวขับ2นะครับไม่ได้ขับ4นะแจ้งก่อนนะครับอ่ะเปิดมาดูโครงสร้างกันห้องเครื่องโดยรวมคุณผู้ชมครับผมอยากให้ดูก่อนเพราะว่าอะไรนะครับอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานอะไรสักอย่างเลยนะครับมีพวกคราบฝุ่นคราบเปื้อนบ้างตามการใช้งานแต่อยากให้ดูความเดิมนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มย้อยใดๆทั้งสิ้นน้ำมันไม่มีไหลนะครับนะโครงสร้างเดิมนะครับฝากระโปรงหน้าไม่เคยถอด ใดๆทั้งสิ้นนะแก้มเดิมน็อตเดิมอยู่ให้นะครับนะไฟหน้าไม่เคยแกะคานหน้าก็เดิมคุณผู้ชมครับนะส่วนถัดไปก็คือทางด้านซ้ายมือนะครับนะเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่เคยมีการแกะถอดไขขยับเปลี่ยน ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะรวมไปถึงครับก็จะมีเพจทางด้านข้างผู้ชมครับเพจเดิมมีมาให้อยู่นะครับนี่ เพจนะครับไม่เคยหมุดเดิมๆนะไม่เคยขยับนะดูฝากระโปรงกันคุณผู้ชมครับ ฝากระโปรงนะด้านบนคุณผู้ชมครับฉนวนกันความร้อนเดิมมีมาให้อยู่นะแต่นะครับผมตามเลขไมล์คุณผู้ชมครับมีนี่ประมาณนี้นะอันนี้คือไมล์แท้นะต้องมีริ้วรอยรับการใช้งานบ้างเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับนะสติ๊กเกอร์ marking ต่างๆเดิมทุกจุดจิกไปเนี่ยติดมีรอยเล็บให้นะครับนะสวยคันนี้ผมพูดเลยว่าสวยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านในกันคุณผู้ชมครับว่าสภาพด้านในเป็นประมาณไหนครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขึ้นมาดูภายในห้องโดยสารกันครับนี่วิธีการขึ้นไม่ยากนะคุณผู้ชมครับนี่เพื่อให้ในการ save เบาะเนาะไม่ให้เบาะเสียทรงนะครับเหยียบบันไดดีกว่าเนาะอ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับนะกุญแจเป็น keyless ครับเหยียบเบรกครับก็ปุ่ม push start คุณผู้ชมครับ อุ้ยเสียงหวานๆเลยคุณผู้ชมครับชึ่งเดียวติดเลยนะครับนะอะไรผมขออนุญาตจัดการเรื่องแอร์แป๊บนึงคุณผู้ชมครับเสียงดังนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเครื่องเสียงของเขาอ่ะรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับผมเสียบ standby รอไว้ก่อนเพราะว่าคันนี้เครื่องเสียงดีมากนะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังด้วยนะครับเดิมๆเลยเดิมสนิททุกจุดนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับเรามาดูส่วนนี้กันต่อดีกว่านะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับอันนี้เป็นพวงมาลัยดีไซน์นะครับเป็นดีไซน์3ก้านแบบนี้ cruise control มีมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะครับพวงมาลัยเป็น Multi Function เรียบร้อยเลยครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นการรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับสั่งการด้วยเสียงนะฮะส่วนด้านขวามือจะเป็นการปรับหน้าจอ interface ตรงกลางนะครับนะโลโก้ Toyota Mark อยู่ครบพร้อมกับมี Paddle Shift มาให้นะครับเพื่ออรรถรสในการขับขี่มากยิ่งขึ้นเนาะพวงมาลัยวัสดุเป็นหนังยูริเทนนะครับสวยๆเลยนะฮะปรับพวงมาลัยปรับได้กี่ทิศทางเอ่ย ลงขึ้นใกล้ไกลปรับได้4ทิศทางคุณผู้ชมครับถือว่าครบนะกับรถที่เป็น SUV หรือว่า PPV ก็ได้นะครับนะtest แตรหน่อยคุณผู้ชมครับ แตรดังปกติทุกอย่างนะครับนะเร่งเครื่องหน่อยแล้วกันรอบเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับนะฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์นะครับกดติดเท้าคุณผู้ชมนะครับอ่ะขยับไปดูส่วนถัดไปกันนะครับตรงจอกลางขนาด 8 นิ้วคุณผู้ชมครับรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับนะแต่ต้องเป็นแบบเสียบสาย USB นะครับยังไม่เป็นแบบไร้สายนะครับทัชสกรีนได้ปกติทุกอย่างคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามา test เสียงกันดีกว่านะครับว่าเสียงเป็นประมาณไหนนะครับนะเพลงนี้แหละ ประมาณนี้ผู้ชมครับนะเครื่องเสียงโดยรวมครับนะฮะกระหึ่มกระหึ่มคุณผู้ชมครับรองรับในส่วนของ map ด้วยนะครับมาดู Google Map Google Map ได้นะครับนะถือว่าครบครันนะสำหรับ Apple CarPlay นะครับดู map ต่างๆไปไม่นี่ก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับอ่ะขยับมาทางด้านล่างคุณผู้ชมครับจะเจอกับแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลแต่ยังไม่เป็นนะครับ Dual Zone ต้องแจ้งไปก่อนนะครับแรงลม test กันหน่อยสิ โอ้โหตามสไตล์โตโยต้าผู้ชมครับ แอร์ลมนี่ฉ่ำเลยคุณผู้ชมครับนะทางด้านล่างนะครับยังไม่มีในส่วนของ power ในส่วนของ wireless charger มาให้นะครับนะส่วนตรงช่องตรงนี้ผู้ชมครับด้วยความเป็นตัวขับ2นะครับแต่ยังไม่มีในส่วนของโหมดขับ4ตรงนี้นะจะเป็นที่บอกใส่พวกบัตรทางด่วนหรือต่างๆนานาก็ใส่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ลึกมากนะขยับมาคุณผู้ชมครับตรงเกียร์นะครับอันนี้ชอบมากดีไซน์หัวเกียร์ใช้งานง่ายๆเลยเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับเกียร์ออโต้นะครับมีโหมดการขับขี่ให้ถึง2โหมดคุณผู้ชมครับมีโหมด power มาให้แล้วก็โหมด eco นะครับนะอยากแรงกด power ครับอยากประหยัดกด eco ได้เลยเบรกมืออันนี้เป็นที่พูดถึงนะครับในแบรนด์ Toyota Fortuner นะครับโดนแซวเยอะมากก็คือในส่วนของเบรกมือไฟฟ้ายังไม่มีมาให้นะครับเบรกมือ manual นะครับนะที่พักแขนนะครับไม่มีเสียทรงนะครับดูสภาพเบาะกันคุณผู้ชมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับมีมาให้เรียบร้อยนะอันนี้ผมสันนิษฐานอย่างหนึ่งนะครับว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยใช้งานคนเดียวเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยครับปีกเบาะนะครับผมฝั่งคนนั่งเนี่ยผมอยากให้ดูคุณผู้ชมครับแทบไม่เสียทรงเลยนะแต่ฝั่งคนขับเนี่ยตัวผมจะเอา insert ให้ดูนะครับมีเสียทรงเล็กน้อยนะฮะแต่ไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวเราทำงานนะครับผมดูแลให้นะครับเสริมฟองน้ำให้ไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะไปต่อผู้ชมครับกระจกตัดแสงเป็นออโต้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะ พร้อมกับมีกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยอุ้ยอันนี้คือจากศูนย์นะเมื่อกี้เสียงที่มาเสียงกลิ้งอ่ะตอนสตาร์ทรถอ่ะคือเสียงกล้องบันทึกหน้านะครับอ่ะคอนโซลกลางนะครับผม อุ้ยเสียดายจัง วัสดุเป็นพลาสติก ABS ครับคุณผู้ชมนะฮะไม่มีแตกรายงานนะสวยๆเลยนะครับ cool box มีมาให้เรียบร้อย feeling นี่เป็นหุ้มหนังมาแล้วนะเปิดมาครับเป็นใส่พวกของต่างๆนานาได้เป็น cool box ในตัวนะครับนะอ่ะส่วนถัดไปคุณผู้ชมครับกระจกออโต้4บานขึ้นลงปกติหมดครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างออโต้4บานเลยนะ อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับตัวฝั่งคนขับเนาะเดี๋ยวเราลองนั่งดูแถว2กันและแถว3กันดีกว่าเพราะว่าสภาพเนี่ยก่อนเก็บงานนะครับเป็นประมาณไหนครับท่านผู้ชมครับเราลองมานั่งแถว2กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นประมาณไหนนะครับผมสูงที่175นะครับ อึ๊บขึ้นมานั่งกันคุณผู้ชมอึ๊บอ่ะโอเคหุยปรับได้ขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะสบายขนาดนั้น โอเคมาดูความกว้างความขวางกันนะฮะอ่ะความกว้างคุณผู้ชมครับผมสูง175นะครับปรับพนักพีเบาะเนี่ยปรับเดินหน้าได้นะครับ <laughs> เดินหน้าได้นะฮะปรับถอยหลังได้นะครับความกว้าง legroom ผมเหลือนะประมาณ2กำปั้นครับ headroom ประมาณกำปั้นครึ่งถือว่าโอเคอยู่นะและสิ่งที่ชอบในตัว Fortuner คันนี้ครับคือด้านบนเนี่ยจะมีเป็นแอร์ราวมาให้เป็นแอร์3ตอนนะครับซึ่งเป็นระบบที่ทันสมัยมากนะเป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยนะครับปรับแรงลมกดออโต้ กด off ทางด้านข้างด้วยทำได้หมดเลยผ่านทางด้านหลังนะครับถือว่าครบนะแล้วก็มีไฟมาให้ผู้ชมครับไฟเก๋งเป็น LED นะครับติดหมดทุกอย่างอยากให้ดูสภาพอ่ะผู้ชมครับว่าสภาพเนี่ยดูเบาะหน่อยคุณฟังนะฮะเบาะเนี่ยแทบไม่มีคนนั่งเลยที่ผมสันนิษฐานข้างต้นไปนะครับที่พักแขนแน่นอนผู้ชมครับมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับโอเคที่พักแขนนะครับนี่ แบบนี้นะครับผมนะ feeling การนั่งเดินทางไกลเป็นประมาณนี้ครับโอเคเลยสภาพสวยนะครับมีที่วางแก้วมาให้นะครับแข็งแรงนะผู้ชมดูความแข็งแรง แข็งแรงมากนะครับนะอ่ะตรงกลางผู้ชมครับมี power outlet มาให้นะครับผมนะด้านบน power outlet มาให้ด้านล่างเนี่ยเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับอ่ะลองนั่งแถว3กันนะครับว่าสภาพแถว3นี่เป็นยังไงนะครับ วิธีการขึ้นไม่ได้ยากเลยนะครับ อึ๊บอ่ะขึ้นแถว3กันมาดูหน่อยซิว่าความกว้างขวางเป็นประมาณไหนนะครับผมมีส่วนสูงที่175คุณผู้ชม อึ๊บอ่ะ อุ้ยได้เลยคุณผู้ชมนะครับเมื่อกี้เราปรับเบาะมาสุดแล้วนะ legroom ผมเหลือนะครับประมาณ1กำปั้นส่วนหัวผมไม่ได้ติดนะต้องปรับหมอนทางด้านหลังก่อนแป๊บหนึ่ง ปรับหมอนเสร็จปุ๊บ อุ้ยโอเคเลยเดินทางไกลได้นะปรับในส่วนของเบาะหลังนี่เอนได้อีก1ระดับด้วย แบบนี้อุ้ยผู้ชมแถว3นั่งสบายมากนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยสภาพเบาะก็คืออย่างที่ผมอุ้ยมันแทบไม่มีคนใช้งานเลยอะนะครับนะที่ผมสันนิษฐานข้างต้นก็คือถูกแน่นอนเบาะเนี่ยมีเสียทรงแค่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวส่วนแถว2และ3มีสภาพสวยอยู่นะครับประมาณนี้ครับรถโดยรวมนะด้านนอกด้านในเป็นไงบ้างครับผู้ชมครับกับ Fortuner วันนี้ผมมานำเสนอนะครับนะราคาค่าตัวครับแน่นอนมีราคาพิเศษให้นะครับเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับราคาตัวของเขานะครับอยู่เพียงแค่ 895,000 บาทเท่านั้นนะครับเรทผ่อนกรณีฟรีดาวน์ผู้ชมครับเอาไปผ่อนเลยนะครับอยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับและทาง Regent Home Car ครับมีบริการนะครับจัดส่งรถให้ได้ทั่วไทยนะครับผมเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านนะครับสนใจด้านล่างได้เลยครับ @YT Regent ครับหรือว่าติดต่อด้านล่างครับ 0894588661 นะครับผมเจ Regent Home Car ครับพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านแน่นอนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ